สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ การทำนายก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้10ไม้เท้า 8 ดาบ 4 เหรียญ 1 ดาบ 10 ถ้วย 2 ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ 3 ไม้เท้า 6 ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ 10 ดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าในหลายคนกำลังสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นนะคะ มองว่ามีหลายๆปัญหาเข้ามาที่คุณต้องแก้ไขนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความเครียดสะสม ความทุกข์สะสม หรือมีอะไรที่คลากระซังกันมาเนิ่นนานนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีแต่ปัญหายุ่งเหยิงนะคะ คลากระซัง ยืดเยื้อนะคะ สะสางไม่รู้จักจบจากสิ้น มองว่าในหลายคนอยากจะให้ จบสิ้นเสียสิ้นปีนี้นะคะ เห็นไหม เหมือนกับว่าผู้ชายกำลังกวาดใบไม้ แต่ยิ่งกวาดก็ยิ่งหล่นนะคะ เหมือนกับว่ายิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ ใบไม้ก็ยิ่งหล่นน่ะ ก็แสดงว่าปัญหาคุณยิ่งสะสาง ก็ยิ่งมีปัญหาต่างๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไม่สามารถแก้ไขหรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเกี่ยวกับปัญหาของคุณนะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะ แต่อันนี้มาดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณเป็นเพราะอะไร8ดาบนะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มืด8ด้านนะคะ ขาดการติดต่อหรือบล็อกกันไว้ หรือว่ามีเรื่องที่ไม่ไว้ใจกันก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่า8ดาบหมายถึง มืด8ด้านนะคะ หาทางออกไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ในกรงอ่ะ เหมือนกับว่าถูกขังอยู่อ่ะ ยังไม่สามารถที่จะหาทางออกที่ดีได้นะคะ พยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่ ดีเกิดขึ้น เหมือนกับว่ายิ่งแก้ ก็ยิ่งเกิดนะคะ กับปัญหาของคุณน่ะ อาจจะพูดคุยหรือว่าเคลียร์กันไม่ได้ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะ หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ บล็อกกันไว้ไม่ติดต่อนะคะ มีปัญหายุ่งเหยิงในความรักความสัมพันธ์ แต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าความรักของคุณจะก้าวหน้านะคะ คืบหน้า แต่มองว่าความรักของคุณในหลายคน ยังย่ำอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ไม่มีความคืบหน้าก้าวหน้าแต่อย่างใดนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาล่ะเป็นเช่นไร อดีตที่ผ่านมามองว่ามีปัญหาเข้ามานะ แต่คุณก็พยายามที่จะเคลียร์ ได้ แล้วก็มองว่าปัญหาต่างๆ อดีตที่ผ่านมา สามารถพูดคุยตกลงเคลียร์กันได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ณปัจจุบันนี้มองว่าไม่สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ยังไม่สามารถเคลียร์ใจกันได้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการความรักที่ดี เห็นไหมมองตากันหวานหวานเยิ้มเลยอะ มองว่าในหลายคนอยากมีความรักที่ดี ต้องการได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกสุขสันต์เห็นไหม เหมือนกับว่าผู้หญิงผู้ชาย มองตาก็รู้ใจนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมด นี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ส่วนด้านอนาคตมองว่าในหลายคนยังมีโอกาสที่สุขสดใสอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องทำใจปล่อยวางนะคะ เพราะว่าอนาคตของคุณได้สองไม้เท้า นั่นก็หมายถึง สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วก็สามารถลงมือทำได้นะคะ ในปัญหาในหลายๆด้านนะอาจจะหาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าคุณกล้าตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าหรือว่า move on คุณมีโอกาสที่ดีรอคุณอยู่นะคะ เห็นไหม เหมือนกับว่ามีนกสองตัวเกาะอยู่กิ่งไม้ แล้วก็ผู้ชายคนนี้ถือลูกโลก แล้วก็มีแสงตะวันแสงสว่าง อยู่ข้างหน้านะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่ดีในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น มีความสดใสเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่า ยังรักคู่หรือว่าคนรักของคุณอยู่ หรือว่าอยากจะรีเทิร์นนะคะ แต่ถ้าบางคน สามารถปล่อยวางได้ ทำใจได้ แล้วก็ตัดใจได้ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปเพื่ออนาคต คุณก็มีโอกาสที่จะ มีชีวิตที่สดใสเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนคนรักของคุณหรือว่าเนื้อคู่ของคุณที่แท้จริงอาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ หรือเขาคนนั้นเป็นคนที่ สามารถดูแลคุณได้แล้วก็ไว้ใจได้ แต่อันนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณกลัว คุณกลัวอะไร มองว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ คุณและคนรักมักจะเหยียบย่ำซ้ำเติมกันนะคะ ในบางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือว่าเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ แล้วก็อีกฝ่ายอาจจะมีความผิดพลาด ส่วนอีกฝ่ายก็เหมือนกับว่าซ้ำเติมนะคะ ก็เลยความรักของคุณเหมือนกับว่าจืดจางไม่มีความ ไม่มีความหวานแหววเลยอ่ะ คุณก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ มีความเอือมระอาซึ่งกันและกัน และบางคนก็ต่างคนต่างหันหลังให้กัน หรือว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ บางคนเป็นคู่ผัวเมียก็จริงนะ แต่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ อยู่แล้วก็ทุกข์ใจ หาความสบายใจไม่ได้นะคะ หรือบางคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับว่าคอยหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลานะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ล่ะ อะไรที่คุณวางแผนเอาไว้ หรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณวางแผนเอาไว้ว่าความรักจะประสบความสำเร็จสุขสมหวังนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้ใกล้กัน หรือเขาคนนั้นเดินจากคุณไป คุณก็ยังรักแล้วก็ต้องการรอคอยเขานะคะ มองว่าคุณยังอยากจะรอคอยคนรักของคุณอยู่ก็ได้ หรือคุณยังรักเขาจนวินาทีสุดท้ายก็มีความเป็นไปได้นะคะ เป้าหมายก็เหมือนกับว่าในหลายคนอาจจะวางแผนมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะคะ ถ้าบางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ หรือบางคนที่แต่งงานกันแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ดีมีความสุขนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเป็นเช่นไร มองว่าสิ่งที่คุณคาดหวังอยากจะให้คนรักเอาใจใส่ดูแล take care คุณ เหมือนอย่างที่คุณ ทำดีกับเขาหรือว่ารักเขาทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ หรือบางคนโกรธกันไปหรือว่ามีปัญหากันไปก็อยากให้เขานั้นกลับมา return คืนดี มีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวัง หวังว่าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้ หรือว่าสะสางปัญหาได้จบสิ้น แต่อันนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณคาดหวังจะเป็นเช่นไรในสิ่งที่คุณได้รับนะคะ มองว่ายังมีความเจ็บปวด เพราะว่าได้10ดาบเลยนะคะ ยังไม่สามารถเคลียร์ปัญหาได้ด้วยดีนะ ยังมีความเจ็บปวดระทมขมขื่นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า10ดาบเหมือนกับว่ามีความมืดมนหมดหนทางนะคะ ยากที่จะเยียวยาจิตใจในหลายคนนะ เหมือนกับว่าคุณยังจมปักอยู่กับอดีต ความผิดหวัง ความเสียใจ ไม่ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังอยู่กับ10ดาบนะคะ แต่แม่หมอแนะนำว่าถ้าคุณคิดดีทำดี พูดดีสิ่งดีๆก็จะตอบแทนคุณนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีของคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีกี่ดาบก็ตามนะ ขอให้คุณเป็นคนดี สิ่งดีๆก็จะ ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ขอให้รักษาความดีเอาไว้ แล้วก็ขอให้เชื่อใจไว้ใจมั่นคงซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกัน ก็เป็นการดีที่สุดนะคะ มองว่าในหลายคนอาจจะยังมีปัญหาต่อไปนะคะ แต่ขอให้คุณพยายามอดทนอดกลั้น หมั่นสร้างความดีมีคุณธรรม ก็ขอให้คุณผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แม่หมอก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ส่วนคนที่คุยกันอยู่อยากแต่งงานมั่นหมายหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มองว่าปีนี้ยังไม่นะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสที่ดีต่อกัน แต่ปีหน้าอาจจะมีโอกาสที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องพูดคุยปรับความเข้าใจ แล้วก็คิดถึงสิ่งดีๆซึ่งกันและกันที่เคยทำมาร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่ยังไม่เจอใคร ดูว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม ได้1ดาบนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า ได้10ถ้วยนะคะ มองว่าคนโสดก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะ แต่อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้คุณเปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวเองนะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนลักษณะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติที่จะเข้ามา ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่ดี อาจจะมีชีวิตคู่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ที่สดใสนะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปความรักความสัมพันธ์ในหลายคนกับไพ่ออราเคิลนะคะ ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเช่นไร จะมีทางออกที่ดีไหมสำหรับความรักของคุณนะคะ ไพ่ออราเคิลสรุปนะคะ มองว่าในหลายคนที่มีปัญหาความรักนะ ไม่ว่าคุณหรือคนรักกำลังอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะคะ เห็นไหม ได้ไพ่ติดไฟแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์กำลังคุ้นคิดพิจารณาอยู่ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ กำลังคิดแล้วก็ตัดสินใจอยู่ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงการติดไฟแดงอ่ะ ก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะ มองว่ายังมีโอกาสไฟเขียวนะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างก็กำลังคิดทบทวน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมา return คืนดีกันได้ เพราะว่าในหลายคน stop กันไว้อะบางคนอาจจะบล็อกกันไว้ขาดการติดต่อ หรือว่า เว้นระยะห่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเพราะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณน่ะ เหมือนกับว่ามาไวไปไวอ่ะ บางคนอาจจะใจเร็วด่วนได้ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องตามครองคองธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ไม่เข้าตามตอกไม่ออกตามประตูนะคะ ออกทางหน้าต่างเห็นไหม ก็เลยกลายเป็นว่าความรักของคุณในหลายคนอาจจะเป็นความรักที่มาไวไปไวเป็นความรักฉาบฉวยก็ได้ ก็เลยทำให้คุณน่ะค่อนข้างวิตกกังวล กลัวทุกอย่างเลยนะคะ กลัวทุกอย่างไม่ว่า ความรักจะเป็นยังไงคุณก็กลัว กลัวว่าจะไม่สมหวัง กลัวจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง กลัวว่าเขาจะไม่กลับมานะคะ กลายเป็น ความเครียดหรือว่า มีปัญหาสะสม บางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีความผิดหวังในหลายครั้งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีรักทิศมีรักครั้งใดก็ผิดหวัง ทุกครั้งไปนะคะ คุณก็เลยกลัวใจนะ กลัวไปหมดเลยนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ทั้งๆมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ เพียงแค่ว่าคุณต้องเปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจให้กับตัวเองเท่านั้น และสำหรับในหลายคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวต่อให้มีปัญหาอะไร คนรักของคุณเขาก็ยังแบกรับปัญหาเห็นไหม เหมือนกับว่าผู้ชายคนเนี้ยแบกผู้หญิงคนนี้เอาไว้บนบ่า แสดงว่าต่อให้มีปัญหาอะไรเขาก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยคุณทิ้งหรือว่าทิ้งคุณนะคะ เขายังแบกปัญหาแบกรับภาระหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะทิ้งคุณเลยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็มีความเป็นไปได้ ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งคุณแน่นอนนะคะ และสุดท้ายก็มีโอกาสที่จะก้าวข้าม อุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง ส่วนไพ่ออราเคิลใบนี้ในหลายคนน่ะเหมือนกับความรักของคุณที่ไม่เคยสมหวังเป็นเพราะว่าอาจจะมีเกี่ยวกับถูกหักหลัง ความรักที่ ทรยศ ถูกหักหลัง มีความหวาดระแวงนะคะ มีความไม่สมหวังอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าความรักไม่ค่อยจีรังยั่งยืน แต่ขอให้คุณน่ะ ทำใจให้แข็งแข็งเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้แข็งใจเอาไว้ ทำใจแข็งแข็งนะคะ อย่าอ่อนแอเด็ดขาดนะ ขอให้คุณเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีเขา และขอให้คุณเชื่อมั่น ในความดีของคุณนะคะ เชื่อได้ว่าความดีของคุณจะสามารถบั่นทอนอุปสรรคปัญหาได้ด้วยดีเห็นไหม คุณจะต้องผ่าน ขวากหนามนี้ไปให้ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณมีความดีเป็นที่ตั้ง คุณจะ ผ่านอุปสรรคปัญหาขวากหนาม ได้ด้วยดีนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในคุณธรรมความดีของคุณเท่านั้น เหมือนกับว่าคุณก็มีดีในตัวนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ หรือบางคนทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไป ทางใครทางมันแตกหัก บอกได้เลยว่าแก้วที่มันร้าว ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะว่ายังไงก็ไม่สนิทใจนะคะ บางคนอาจจะลักๆเลิกๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ หรือว่าทะเลาะกันหลายครั้งเลิกกันหลายครั้ง ก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสนิทใจถึงว่าจะกลับมาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็จะต้องมีปัญหาที่ หวาดระแวงกันต่อไป หรือว่ามีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าตึกถล่มอะ เปรียบเหมือนกับแก้วร้าวอะยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ หรือคุณต้องการ move on ก็ได้นะไพ่ใบนี้นะคะ ในหลายคนสามารถตัดสินใจได้ด้วยดี และก้าวไปข้างหน้า move on เพื่อให้ความรักหรือว่าโอกาสของคุณที่รออยู่นั้นถึงฝั่งฝันนะคะ คุณสามารถ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาได้ แล้วก็จะพบเจอสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ได้นะคะ คุณสามารถ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าคุณคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ และโอกาสใหม่ๆ เห็นไหมได้ไพ่ The World นั่นหมายถึงความสุข ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ เป็นไพ่ Perfect 100% เลยนะไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่าคุณยังมีโชคชะตาที่ดีอยู่นะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ เพิ่งท้อแท้เกี่ยวกับ โชควาสนา คุณยังมีโชคชะตาที่ดีรอคุณอยู่ในเร็ววันนี้นะคะ ในหลายคนมีโอกาสได้รับข่าวดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้คุณสุขสมหวังในทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ